ในวันวันหนึ่งของเรานะคะ มีอะไรที่เราต้องทำมากมาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องที่เราต้องทำเป็นเรื่องที่เราชอบไปซะทั้งหมดนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะเปามีวิธีที่จะทำให้เรื่องทำเรื่องที่เราไม่ชอบได้อย่างสบายใจนะคะ นั่นก็คือจับคู่ค่ะ จับคู่การทำเรื่องที่เราไม่ชอบ ให้ทำคู่กับอะไรที่เราชอบนะคะ อย่างเช่น เราไม่อยากออกกำลังกายอะแต่เขาบอกออกกำลังกายมันดีเนาะเราต้องทำ ก็อาจจะออกกำลังกายไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้การออกกำลังกายเพลิดเพลินยิ่งขึ้น หรือว่าทำกับข้าว ทำกับข้าวไปด้วย ฟังพอดแคสต์ไปด้วย อ่ะอันนี้ก็จะเพลินๆนะ ทำกับข้าวไปฟังเขาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปนะ เป็นความรู้ หรือว่า เวลาที่เราอ่านหนังสือไปด้วยนะ เราบอกต้องอ่านหนังสือสอบ ไม่อยากอ่าน แต่ถ้าเราอ่านหนังสือไปด้วย แล้วได้ดื่มเครื่องดื่มที่เราชอบไปด้วย อ่ายิ่งก็เพลินดี เราจะรู้สึกว่าเวลาเรานึกถึงการอ่านหนังสือทีไรอ๋อถ้าได้อ่านหนังสือฉันก็จะได้ดื่มอันนี้ด้วยนะ จะทำให้เรารู้สึกว่าลดความกดดันนะคะในเรื่องนั้นขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องที่เอามาจับคู่กัน จะต้องไม่เป็นเรื่องที่รบกวนกันนะคะ อย่างเช่น อ่านหนังสือไปด้วย ฟังเพลงที่มีเนื้อเพลงไปด้วยนะคะ ฟังเพลงไปด้วย ก็ทำให้อ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง เว้นเสียแต่ว่า จะเป็นการฟังดนตรีที่ไม่มีเนื้อร้อง อันนั้นอาจจะได้นะคะ หรือว่า ทำกับข้าวไปด้วย ดูทีวีไปด้วย ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะกำลังหั่นผักอยู่ดูทีวีไป เอาผ่านมาโดนเนื้อตัวเองนะบาดเจ็บอีกนะ ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ก็ลองนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะคะ งานในวันหนึ่งของเรานะคะ เราจะได้รู้สึกว่าเป็นเพิ่มความเพลิดเพลินในการทำงานมากขึ้นค่ะ